เอาทีนี้ก็ต่อไปก็คำว่า วิตกกังวลวิตกกังวล คนที่นอนไม่หลับวิตกกังวล ภาษาคนก็คือวิตกที่ทำให้นอนไม่หลับ ภาษาธรรมมันก็คือความโง่ ที่มันบังคับโดยโลภะ มันมีความโง่ไม่รู้อะไร แล้วโลภะมาบังคับให้วิตกกังวลในสิ่งที่รักที่พอใจ ก็เกิดเป็นความวิตกกังวลนอนไม่หลับ อาลัยอาวรณ์นอนไม่หลับ แยกคู่กันว่าวิตกกังวลคือวิตกกังวล ในภาษาคน ในภาษาธรรมคือความโง่ที่บังคับด้วยโลภะ ที่อาลัยอาวรณ์ ภาษาคน อาลัยอาวรณ์นอนไม่หลับ อาลัยอาวรณ์ในภาษาธรรมก็คือความโง่ที่มันบังคับด้วยความรัก มันมีความโง่เป็นพื้นฐานแล้วมันบังคับด้วยความรักมันก็ทำให้อาลัยอาวรณ์ ทุกคนเคยอาลัยอาวรณ์ในบางสิ่งบางอย่างมาแล้วว่ารู้รสของมันดี รู้ไว้เถิดว่านั่นแหละคือความ โง่ที่ถูกบังคับด้วยความรัก